สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เมือง Lovely Sakura นะคะ อยู่กับพี่แตงกวาและปังปัง มาเก็บตกอัปเดตในเวอร์ชัน 1.039.54 กันนะคะ ซึ่งชุดกี่เพ้าชุดนี้เนี่ย สามารถเปลี่ยนลวดลายได้แล้ว ถ้ารวมลายเดิมด้วยทั้งหมดก็มี 4 ลวดลายค่ะ สเต็ปต่อมาคือเทเลพอร์ตนะคะ ซึ่งถ้าเราติ๊กถูกเอาไว้ตามที่พี่วงนี้เลย มันก็จะทำงานค่ะ โดยแถบเมนูสีเขียวนี้จะอยู่ในไอเทม ข้างใต้การโหลดสิ่งก่อสร้างค่ะกำลังโหลด prop วัด Lovely Sakura ค่ะ มาดูคำตอบพร้อมกันเลยว่าเทเลพอร์ตคืออะไร ใช่แล้วค่ะ มันคือตัวช่วยในการวาร์ปมายังจุดสิ่งก่อสร้างเลย โดยที่เราไม่ต้องหาเองอีกต่อไป หากเป็นทางวิชาการเทเลพอร์ตคือการเคลื่อนย้ายมวลสารมายังอีกสถานที่หนึ่ง โดยไม่สนใจระยะเวลา สิ่งกีดขวาง และระยะทางค่ะ และอันนี้คือสิ่งที่พี่ลืมไปในรอบก่อนนะคะ ตอนนี้สิ่งก่อสร้างสามารถสร้างได้ 340 prop แล้ว สรุปว่านี่คือแถบเมนูที่เพิ่มมานะคะ ซึ่งถ้ามีอะไรพิเศษเราจะมาเก็บตกอัปเดตกันอีกที คลิปนี้พี่บันทึกตอนที่เกมเป็นเวอร์ชัน1.039.54 นะคะ หากตอนนี้เกมเป็นเวอร์ชันอื่น แสดงว่ามีการอัปเดตแก้ไขเพิ่มเติมค่ะ อีกสักครู่พบกับซ่อนเงื่อนเพื่อนริษยาตอนพิเศษที่รอคอยกันค่ะ อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดแชร์ ติดตามและกระดิ่งช่อง แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย